สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวนี่ ตะกร้าสัตว์ป่าครับคละแบบอันนี้ซื้อมาในราคา100 บาทนะครับนี่ในนี้ก็จะมีอะไรบ้างครับนี่ มีสิงโตมีกวางมีช้างมีหมู นี่มาแพ็กเกจนะครับโอ้ตัวนี้ แพ็กเกจแข็งแรงมากครับตัวนี้ อ้าวนี่ โอ้ ฝาตัวนี้ปิดดังดีนะครับจะเปิดดูกันเลยนะครับ มา โอ้ตัวนี้ ออกมาดีมากครับ ต้องใช้กรรไกรตัดเลยนะครับตัวนี้ นี่ เปิดดูครับข้างในกันนะครับ นี่ ดูข้างในครับเฮ้ยข้างในเราเลยนี่ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ สิงโตตัวนี้ อ้าว มีอะไรอีกครับนี่โอ้นี่นะครับยีราฟยีราฟยีราฟ เอายืนไม่ได้แล้วมันแอร์มากตัวนี้ มีอะไรอีกครับนี่ hippo อ้าว อะไรครับกวางตัวนี้ อะไรอีกครับ tiger tiger ตัวนี้เสือครับเสือ มีอะไรอีกครับ อูฐตัวนี้อูฐ มีอะไรอีกครับช้างนี่ มีอะไรอีกครับอ้าวหมดแล้วมีอะไรเนี่ย เอานี่ มีรั้วก้อนหินแล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นกระบองเพชรนะครับนี่วางครับวางเลยวางเลย อ้าวเนี่ยโอ้มีกี่ตัวครับ2 4 6 7 7ตัวอ้าว นี่โตตัวใหญ่อันนี้มันนี่ตัวเล็กครับนี่อ้าว นี่ช้าง อ้าวแน่ เรียงครับเรียงแล้ว เนี่ย ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย